โอ้ยเกิดมาว่าโอ้ย เพื่อเพื่อนร่วม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี ผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็มาทำความสะอาดให้น้องใบบุญครับดูครับดู จะกวาดเองจะกวาดเองพี่น้อง นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังสักนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาใน วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราไปได้ทำ ช่วยเหลือช้างตกงานมา แล้วก็ ทำให้ชีวิตช้างที่ตกงานตรงนั้นได้มีอาหารการกินที่เพียงพอแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับอันนี้ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนคลิปของเราแล้วก็ ร่วมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราครับ อะไรใบบุญจะพูดอะไรกับมาเบียดอะไรอ่ะจะแย่งพ่อออกกล้องมั้ง ดูสิ ลูกสาวนี่ลูกสาวไม่ใช่ธรรมดาลูกสาวนี่ มาเล่นอะไรกับพ่อตรงนี้ลูกสาวนี่อยากออกกล้องด้วยอยากออกกล้องด้วยดูสิดูจะออกกล้องคนเดียวดูสิดูสิดูสิ ตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กด้วยนี่ โอ้หนูจะออกคนเดียว ลูกสาวพ่อหนูจะออกกับพ่อหนูจะออกกับพ่อจ้า คนเล็ก คนดื้อ เจเมยทำอะไรเจเมยทำอะไร ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ มาทำความสะอาดให้น้องนะครับทำความสะอาดให้น้องให้สะอาดเพราะฝนตกเมื่อคืนอย่างหนักนะครับ ตกหนักพอสมควรเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้น้องให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วน หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้โชควันที่สิบหกที่ผ่านมาอันนี้ มีอะไรจะเล่าให้ฟังหลายอย่างครับแต่ว่า ไม่อยากจะพูดออกสื่อครับเพราะว่ามันมีการ มาทำอะไรหลายๆอย่างกับพี่หม่ำนะครับก็เลยทำให้มีปัญหา เรื่องคลาดเคลื่อนนะครับก็เลยไม่ขอพูดดีกว่า เพราะว่ามี กลุ่มคนผู้ประสงค์ไม่หวังดีกันแล้วกันนะครับผู้ประสงค์ไม่หวังดี เราไม่ขอพูดดีกว่านะครับแค่ให้ เอฟ ซี รู้ว่ามีผู้ประสงค์ไม่หวังดีเข้ามานะครับ นี่ครับใบบุญของเราขอบคุณมากครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรา วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาทำความสะอาดให้น้องเสร็จแล้วครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยครับคลิปสนุกๆตอนเช้าๆคลิปน่ารักของใบบุญครับ พฤติกรรมของใบบุญตอนเช้าอยู่ประมาณนี้ครับหลายคนคงจะสงสัยครับว่าเอ๊ะใครเข้ามาทำอะไรกับพี่หม่ำนะครับมีคนเข้ามา จากสถานที่แห่งหนึ่งครับจากสถานที่แห่งหนึ่ง มาขอเอาพี่หม่ำไปอยู่ด้วยแล้วก็จะเอาพี่หม่ำเนี่ยไป อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไม่ตอบตกลงเพราะว่าผมก็มีความรักในความผูกพันกับพี่หม่ำเนาะ มีคนมาขอว่าจะเอาไปอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งผมก็ไม่อนุญาตให้เอาไปแล้วก็เกิด ความไม่พอใจนะครับไม่พอใจเลย ไม่รู้แกทำอะไรวันนั้นเอา อะไรมาพูดหลายๆอย่างนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสบายใจก็เลยทำให้ทุกอย่างตาลปัตรไปหมดเลยครับวันนั้นในวันที่สิบ หกที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามี ผู้ประสงค์ ที่ไม่ค่อยสู้จะดีท่านหนึ่งครับที่มีความประสงค์ไม่ค่อยสู้จะดีท่านหนึ่ง เข้ามาเป็นคนน่าจะเป็นคนทำช่องด้วยกันนะครับ คนทำช่องเข้ามา มีรายการจะขอพี่หม่ำไปอยู่สถานที่หนึ่ง แล้วก็น่าจะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับแต่ว่าผมไม่อนุญาตให้เอาไป แล้วก็มีการต่อรองกันนานพอสมควรแต่ก็สุดท้ายผมก็ไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาต ก็เลยเกิดปัญหากันนิดๆหน่อยๆก็เลยทำให้การที่เรา จะได้รับโชคกลับไม่ได้รับกันนะครับเพราะว่ามีปัญหา ตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นคนคนนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งในใจ ที่ต้องการที่จะเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ค่อยชื่อจะดีในความคิดของผมนะครับ ก็เลยไม่ขอพูดแล้วกันครับถ้า ท่านใด ฟังคลิปของผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้มีโชคมีลาภกันต่อไปจะได้เจอสิ่งดีๆนะครับเจอสิ่งดีๆส่วนเรื่องที่ผมพูดออกมาก็ ไม่ต้องอยากรู้อะไรกันมากมายครับเพราะว่า ให้รู้แค่ว่ามีผู้ประสงค์ไม่หวังดีครับผู้ประสงค์ไม่หวังดีมาขอ นำพี่หม่ำไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรนะครับ แล้วน่าจะเอาไปเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่า ผมไม่อนุญาตไม่อนุญาตเพราะพี่หม่ำเป็นช้างแสนรู้แล้วก็เป็นช้างที่รู้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ให้โชคมาหลายครั้งแล้วแล้วก็มีหลายๆคนก็ รู้กันดีเลยงวดที่ผ่านมานี้เจอ เข้ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับทำให้ทุกอย่างมันตลปัดมันไปหมดนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่ให้การติดตามรับชมครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ